สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะแนะนำคำสั่งพิเศษใน AppliCAD Menu นะครับ ชื่อคำสั่งว่า ZX Center ผู้ใช้งานสามารถเลือกไปที่เมนูด้านบนนะครับ AppliCAD Menu แล้วก็เลือกคำสั่ง ZX Center นะครับ จากนั้นตัวโปรแกรมจะให้เรากำหนดค่ากว้างคูณยาวนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมกำหนดเป็นค่าละ 10 นะครับ อย่างเช่น y 10 แล้วก็ height 10 เช่นเดียวกัน คำสั่งนี้จะสามารถสร้างวัตถุที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ โดยการจับที่ center ได้เลย ตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็จะวางเป็น grid เสานะครับ ก็สามารถคลิกที่จุด endpoint ของวัตถุแบบนี้ได้เลย จากตัวอย่างนี้นะครับ เราอาจจะมีการทำ offset ต่อนะครับ ผมจะมี offset ผนังออกไป 5 นี่ก็สามารถทำงานต่อได้แบบนี้เลยนะครับ จากคำสั่งพื้นฐานปกติแล้วที่เราทำงานกันก่อนหน้านี้ก็คือ จะต้องสร้างวัตถุสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็กำหนดเป็น 10คูณ10 นะครับ แล้วค่อยทำการ Copy วัตถุไปในแต่ละตำแหน่งนะครับ ตัวนี้เองก็ใช้ขั้นตอนในการทำนานพอสมควรเนาะ ผู้ใช้งานลองปรับเปลี่ยนมาใช้คำสั่งตัว ZX Center ดูนะครับ น่าจะช่วยมีประโยชน์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ